วล็อกเกอร์สาวโดนแฟนเก่าย่างสดขณะไลฟ์ ลามูวล็อกเกอร์สาวชาวจีน ที่สร้างชื่อ จากการถ่าย vlog เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตนเอง แชร์จนมีจำนวนผู้ติดตามมากถึง แปดแสน คน บอกเล่าชีวิตและเรื่องราวการอยู่อาศัยในทิเบต โดยแฟนคลับมักจะได้เห็นเธอในชุดพื้นเมืองชาวทิเบต พร้อมร้องเล่นเพลง แต่ในอีกมุมหนึ่งนั้น แฟนคลับก็รู้กันเป็นอย่างดีว่า เธอมักจะถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง จนนำไปสู่การฟ้องหย่า เพื่อให้รอดพ้นจากความรุนแรงที่เธอประสบอยู่ แต่เรื่องราวยังไม่จบเท่านั้น เพราะมันได้นำไปสู่เหตุการณ์สลดในเวลาต่อมา โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดอยู่นั้น จู่ๆอดีตแฟนหนุ่มของเธอได้บุกเข้ามาภายในบ้าน จับเธอราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาเธอทั้งเป็น ถึงขนาดแฟนคลับของเธอในไลฟ์ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอด้วยความเจ็บปวด ลามูถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพื่อยื้อชีวิตไว้ แต่หมอผู้รับผิดชอบได้บอกว่าร่างกายของเธอไหม้ไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้คือการรักษาตามอาการเท่านั้น ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา และที่น่าเศร้าไปกว่านั้น ไม่มีข่าวข่าว หรือรายละเอียดของอดีตแฟนหนุ่มของผู้ก่อเหตุเลยแม้แต่น้อย ทางแฟนคลับได้เรียกร้องให้มีการดำเนินคดี กับอดีตแฟนหนุ่มคนนี้ให้ถึงที่สุด ซึ่งโทษคือประหารอย่างเร่งด่วน